แทบไม่อยากเชื่อ เปิดอายุแท้จริง พอลล่า หลังประกาศเลิกสามี สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าว ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ แทบไม่อยากเชื่อ เปิดอายุแท้จริง พอลล่า หลังประกาศเลิกสามี จากกรณีพอลล่าเทเลอร์ออกมาโพสต์ ไอ จี Story ส่วนตัวพอลล่าเทเลอร์บัตเทอรีประกาศเลิกรากับสามีเอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่นักธุรกิจลูกครึ่งฮ่องกง อังกฤษ สิ้นสุดสถานะสามีภรรยา เหลือแค่หน้าที่พ่อแม่ของลูกๆ หลังแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกันมากกว่า สิบสอง ปี มีผู้สืบสกุลด้วยกัน สาม คนพอลล่า เทเลอร์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี ต้องบอกเลยว่าสวย